สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ โสทิเตโหตุสัพพทาค่ะ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อนะคะ ขอพลังบุญพลังบวกเย้เฉลิมฉลองนะคะ ก็ <coughs> ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆค่ะ ว้าว แก้วแหวนเงินทอง ใครเข้ามาคลิปนี้เอ่ย ท่านคือผู้ใดเนี่ย ก็จะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวาให้สติปัญญานะคะ บอกว่าอย่าละเลยที่จะ อ่าดูแลในเรื่อง อ่าสติปัญญานะ นั่งสมาธิสร้างสติให้มั่นนะคะ ก็จะเกิดปัญญาญาณ ก็หมั่นเพียรไปค่ะนะ ท่านใดมีเวลา มากน้อยก็หมั่นเพียรไปค่ะ ดูลมหายใจลืมตาสมาธิไปนะ ทุกอย่างจะซีโรลาบ แล้วก็ สมสุขสมหวังได้ได้เฉลิมฉลองอย่างแน่นอน ไม่ว่าเรื่องเรื่องในทางดำเนินชีวิตเรื่องในกิจการงานการค้าเนาะการทำงานใดๆค่ะ เพื่อนๆจะได้รับ สิ่งของที่มีค่าทั้งทางปัญญาทางโลกและทางธรรมค่ะ อนุโมทนา บ๊ายบาย